มีคำถามค่ะว่ามี Lucky M อยู่ในมือ แต่ทำไมยังไม่รวยสักทีนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายค่ะว่าคนที่มีสัญลักษณ์ Lucky M นั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะมีแต่สัญลักษณ์ Lucky M หรือ Millionaire Money นะคะเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย แต่จะร่ำรวยในระดับไหน เศรษฐีเงินแสน เศรษฐีเงินล้าน หรือเศรษฐีร้อยล้านพันล้านอยู่ที่บุญบารมีด้วยนะคะว่าสะสมบุญบารมีมามากน้อยแค่ไหนเคยทำทานมามากแค่ไหนในอดีตชาติมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเอาละค่ะ Lucky M เริ่มมาจากเส้นชีวิตค่ะ และเส้นสมองจะต้องติดกันนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะมีเส้นชีวิตกับเส้นสมองติดกันแบบนี้ ถ้าไม่ติดกันไม่มีทางเป็น Lucky M ค่ะ เรียกว่าถุงทรัพย์รั่ว เก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ ถ้าเส้นชีวิตกับเส้นสมองไม่ติดกันนะคะ นี่คือโครงสร้างหนึ่ง จากนั้นจะเป็นขาขึ้นไปคือเส้นวาสนา เส้นวาสนาหรือเส้นการงานจะต้องผ่านเส้นใจนะคะ แล้วมีเส้นใจมาจดกลายเป็นสัญลักษณ์รูปตัว M หรือ Lucky M หรือ Millionaire นะคะ ใครที่มีสัญลักษณ์ Lucky M ก็จะมีโอกาสที่จะร่ำรวยนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ สติปัญญาความขยันมีอาชีพการงานที่จะทำงานทำการแล้วให้เงินทองมันงอกเงย หรือมีสติปัญญาในการหาเงินหาทองเห็นช่องทางในการที่จะหาเงินมาแบบง่ายๆ หรือมี อาชีพการงานที่สามารถที่จะหาเงินได้นะคะ ได้ง่ายๆนะคะ ก็คือมีโอกาสนะคะ อาจจะมีสุขภาพแข็งแรงในการทำมาหากิน มีมันสมองที่ดีในเห็นช่องทางในการทำมาหากินที่มันง่ายๆ แล้วได้เยอะๆนะคะ แล้วก็มี เส้นของเส้นใจนะคะ เข้ามามีส่วนร่วม นี่คือโครงสร้างของ Lucky M นะคะ มีโอกาสที่จะทำมาหากินทำธุรกิจการค้าการขายแล้ว เงินทองมันงอกเงยงอกงามร่ำรวยได้นะคะ แต่รวย จะเร็วรวยช้านะคะ ก็อยู่ที่ว่าเส้นองค์ประกอบอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามี Lucky M แต่ไม่รวยสักที ดูเส้นอาทิตย์ประกอบค่ะนะคะ เส้นอาทิตย์คือเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองอยู่ใต้เนิน อยู่ใต้ นิ้วนางนะคะ ถ้าเกิดว่าเส้นอาทิตย์นะคะ มีเส้นตัดเส้นขวาง หรือมีกากบาท นั่นแสดงว่ามีดวงที่จะต้องเสียหายเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ อาจจะถูกโกง อาจจะมีคดีความฟ้องร้องให้ต้องเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงนะคะทำให้รวยช้าหรือไม่รวยสักที เพราะว่ามีดวงเสียเงินเสียทองนะคะ หรือถ้ามีกากบาทนะคะ อยู่บนเนินพุธนั่นหมายความว่าทำธุรกิจนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคถูกโกงหรือว่าขาดทุน หรือมีเรื่องเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ เพราะฉะนั้นมี Lucky M รวยหรือไม่รวยต้องดูเส้นอื่นประกอบค่ะ